นี่มันก็บ่ายมากแล้วนะพี่ ทำไมตาหมื่นนั้นยังไม่มาสักที เป็นไรพี่
ทำไมเรียกคุณพี่อย่างนั้น คุณพี่เป็นคู่หมายนะเจ้าคะ
หาอะไรนะ
ว้ายตายแล้วค่อยๆสิเจ้าคะ
มานี่ก่อนมาคุยกันให้รู้เรื่อง เมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรนะ ข้ากับอิตาหมื่นขี้เก๊กนั่น เป็นคู่หมายกันอย่างนั้นเหรอ โอ๊ย ตาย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 แน่ๆไม่แช่แป้งเลยอ่ะ จริงเหรอเนี่ย
จริงเจ้าค่ะ อะไรกันเจ้าคะแม่นายลืมสิ้นแล้วเหรอเจ้าคะ
ไม่ได้ลืม จริงเหรอวะ
อ้าว ไหนบอกว่าไม่ได้ลืมไงเจ้าคะ
ก็ไม่ได้ลืมไงก็แค่ถามไม่แน่ใจ
เป็นเรื่องจริงแน่นอนเจ้าค่ะ
อีกไม่นานต้องตบแต่งแล้วนะเจ้าคะ
พี่ ฉันถามหน่อย ข้ากับอิตาหมื่นนั่นน่ะรักกันไหม เห็นหน้าก็รู้แล้วไม่ถามแล้วก็ได้
นางผินนางแย้ม พร้อมหรือยัง
เจ้าค่ะ
ไอ้จ้อย เดี๋ยวเองไปบอกไอ้ม่วง ให้จัดเรือ3 ลำ แม่หญิงไปกับข้า
ส่วนนางบ่าวสองคนให้ไปกับไอ้ยอดใช่ไหมครับ ครับ
ไปพี่พินพี่แย้มไปเที่ยวกัน
ไม่ไหนไปไหนเจ้าค่ะ
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์อันสดใส ห่างไกลยังเฝ้ารอ ใกล้กันฉันก็หวั่นไหว เลี้ยวมองจันทร์ต้องทำให้คิดถึงเธอ